เปิดเงื่อนไขใหม่ แปด ข้อปฏิบัติร้านค้าก๊าซหุงต้มต้องปฏิบัติตาม เงื่อนไขใหม่ แปด ข้อปฏิบัติที่ร้านค้าก๊าซหุงต้มทั้งรายเก่ารายใหม่จะต้องปฏิบัติตามตาม แปด ข้อปฏิบัติที่กรมธุรกิจพลังงานกระทรวง พลังงานออกมาประกาศเงื่อนไขที่ประกาศกำหนดไปแล้วตั้งแต่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธุรกิจร้านค้าก๊าซหุงต้มเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีความสำคัญกับผู้คนเนื่องจากมีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน เพราะต้องใช้หุงหาอาหาร ร้านค้าก๊าซหุงต้มต้องปฏิบัติตาม โดยร้านค้าก๊าซเดิมและร้านค้าก๊าซใหม่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ประกาศ หนึ่ง ติดตั้งเครื่อง อี ดี ซี หรือแอปถุงเงิน สอง ห้ามปฏิเสธการรับชำระค่าก๊าซหุงต้มโดยการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโดยไม่มีเหตุอันสมควร สาม ห้ามยึดหรือเก็บบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สี่ ห้ามรับแลกสิทธิส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มเป็นเงินสด สินค้าชนิดอื่นหรือสิ่งตอบแทนอื่น ห้า ห้ามดำเนินธุรกิจที่มีลักษณะเป็นยานพาหนะเร่ขายก๊าซหุงต้ม หก ห้ามรับชำระค่าก๊าซหุงต้มที่เป็นการชำระล่วงหน้า เจ็ด ห้ามรับแลกส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม โดยก๊าซหุงต้มเป็นของร้านค้าอื่น แปด ห้ามหาผลประโยชน์อื่นใดจากสิทธิส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มที่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของสวัสดิการแห่งรัฐ